สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนะครับ มื้อนี้เรามาเปิดตัวกับ DC 70G G Pro เนาะพี่น้อง บ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษปานใดพี่น้อง <laughs> ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกับช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็คือเก่าครับ อยู่กับศูนย์คูโบต้า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเบิ่งสเปคของ DC 70 G Pro เนาะ เฮาก็เบิ่งสเปคคร่าวๆ ก่อนเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรของเซลส์ไว้ให้ครับ บริการดีเป็นระดับอันดับหนึ่งเลยครับ สนใจกะ หรือว่าพี่น้องจะสอบถามผมก็ได้ครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ครับ บ่ต้องอายครับพี่น้อง ออกรถง่ายครับพี่น้อง คือผู้ใดอยากสนใจอยากเป็นเจ้าของนี่ บ่ยากจักเม็ดครับ ดันได้ทุกเคสครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเนาะ ก่อนเฮาสิเจาะลึก นี่ครับ ข้อแตกต่างระหว่าง 93 กับ 70 ระยะปากเกี่ยวกับตัวรถครับ แล้วเพราะว่าคอมันจะสั้นกว่า 93 ครับ ข้อดีของคอสั้นก็คือผมว่ามัน พอมันลำเลียงขึ้นไปอะ แป๊บเดียวมันก็ถึงตู้สีครับ การสึกหรอ การหย่อนยานของโซ่คอโซ่หยังกะสิมีหน่อยกว่าครับ ประมาณนี้เนาะ 70 นี่ผมว่าเป็นรถยอดนิยมเลยครับ ของคูโบต้า 70 บ่ว่าสิเป็นรองกระสอบกับอุ้มเนาะ ส่วนมากคนกะแล้วแต่เขตพื้นที่ครับ เขตพื้นที่โซนบ้านผมกะจะเป็นอุ้มครับ ส่วนมาก สะดวกสบายครับพี่น้อง ผู้ใดสายแต่งกะรู้กันครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมักเดิมๆ กะจัดไปครับ เกี่ยวดีครับ ผมใส่มา 2 ปีที่ผมออกไปนี่ ก็คือตัวนี้แหละครับ แต่มันเป็นแตกต่างกันแค่ตู้แอร์ครับ แตกต่างกันแค่ตู้แอร์ การใช้งานผมว่าโอเคเลยครับ เรื่องประหยัดน้ำมันขึ้นอยู่กับหน้างานนำครับพี่น้อง ผู้ใดคิดว่า เกี่ยวข้าวล้มแล้วประหยัดก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการเกี่ยว แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นำครับพี่น้อง ชุดปากเกลียวความกว้างของชุดปากเกลียว
2,075
2,075 2 เมตร 75 เซนครับ 2 เมตร 2 เมตร 7.5 2 เมตร 7 เซนประมาณนี้ครับพี่น้อง กะถือว่าสมโตครับ ผู้ใดมาขยายปากกะแล้วแต่ความชอบครับ <laughs> หลักๆก็คือ ความคิดเห็นส่วนตัวผมเนาะ ถ้าบ่แต่งกะเปลืองน้ำมันหน่อยหนึ่งอยู่ครับ เพราะว่าความละเอียดมันสูงเนาะ ว่าง่ายๆซะ ตู้กะจะตีละเอียดเนาะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความชอบครับ ความชอบส่วนบุคคล <laughs> ของผมนี่ก็คือผมเฮ็ดเองเนาะ แต่งเอง กะทุกคนกะแต่งให้มันเข้ามือเจ้าของพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเห็นในคลิปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าคันอยู่บ้านผมกะคันนี้ 70 เนาะพี่น้อง นี่ข้อแตกต่างกัน ท้ายก็คืออยู่ประมาณนี้ครับ ท้ายก็คือนี่ มันจะบ่มีพวกถังน้ำมัน หรือว่าอิหยังกั้นอยู่ซื่อนี่เนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นแต่งก็คือเพิ่นเฮ็ดให้เฟียงลงกลางมันก็เฮ็ดง่าย แต่ก็บ่มีหยังยากเกินช่างไทยไปได้ครับ ช่างไทยเป็นช่างที่ดัดแปลงเก่งที่สุดครับ พี่น้องสนใจหรือว่ารายละเอียดตัวใดบ่เข้าใจกะสอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ นี่ผมว่าขอตีหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ของ 70 นี่ตัวนี้ครับ ตัวเปิดตู้ตัวนี้ครับ มันจะมักลืมครับ ผู้ลางคนนี่ ห่างที่เฮาบ่ได้เปิดเองเนาะพี่น้อง ว่าง่ายซะ ห่างที่เฮาบ่ได้เปิดเอง เขามาปล่อยเข้ามาหยังจั่งซี้ มีคนมาลอยเปิด มาเปิดเบิ่งแล้วลืมปิดให้เฮา ประมาณนี้ครับพี่น้อง บัดนี้เฮาเกี่ยวเข้าไป พอเข้าสิเต็มมันสิล้นออกนี่เนาะ บ่คือพวก 105 กับ 93 93 มันสิเปิดขึ้นข้างบนแบบนี้ครับ แม่นเฮาเปิดปุ๊บ เฮาปล่อยไว้ มันก็สิไหลลงมาเองครับ ข้อดี ผมว่าน่าจะเฮ็ดตัวนี้ใหม่เนาะ ให้มันเปิดขึ้นข้างบน แล้วก็เวลาปิด ปิดลงข้างล่างจั่งซี้ครับ ผมว่าสิโอเคกว่า ตัวนี้ ผู้ลางคนก็แล้วแต่ผู้มักครับ ปิดตายเลยก็ได้ครับ ตัวนี้เนาะ สเปคกะเหมือนเดิมครับพี่น้อง กระทัดรัดครับ สำหรับ 70 ตัวใหม่นี่สิมาเป็นแบบนี้พี่น้อง มุมมองคนขับ เฮาขึ้นไปเบิ่งมุมมองคนขับ มุมมองคนขับครับ จะ เหลียวเห็น ใบมีด ชัดเจนกว่า93อยู่ครับเพราะว่า มันอยู่ไกลครับ93เนี่ยตัวนี้ครับ ปากเกี่ยวมันจะอยู่ไกลครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ กะ control เหมือนเดิมครับ คือกันครับ ตู้นวดครับ ปากเกี้ยวครับ เหมือนกันครับ ตัวนี้คันเร่ง เกียร์93จะอยู่ข้างนอกครับพี่น้อง เกียร์93จะอยู่ข้างนอก แต่ตัวนี้จะมีเกียร์ว่างเพิ่มอีก1ตำแหน่งครับ93 105จะมีเกียร์ว่างแค่1ตำแหน่งเดียวครับ แต่ตัว70นี่ เกียร์ว่างมี2ตำแหน่งครับนี่ก็มีว่างตัวหนึ่งครับ นี่ก็ว่างครับ ตัวนี้คือเกียร์ ซ่าสุดครับ เกียร์ซ่าสุดเวลาเขาขึ้นลงคันนาหรือว่าขึ้นเทรลเลอร์ใส่เกียร์นี้ครับพี่น้อง เกียร์ใช้งาน เกียร์ใช้งานเก็บเกี่ยวเกียร์2ครับเกียร์ แลนปานกลางครับตัวนี้เนาะ วิ่งเร็วเวลาวิ่งบนถนนย้ายหน้างานเขาใส่เกียร์นี้ครับเร็วสุดครับ ประมาณนี้เนาะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือเฮ็ด ตัวนี้ก็ซ้ายขวาครับ ซ้ายขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นลงใบมีด ขึ้นลงชุดปากเกี้ยวครับ แล้วก็ ปรับล้อโน้มนี่จะมาอยู่ เป็นปุ่มไฟฟ้า control อยู่นี่ครับ ตัวของผมนี่จะเป็น มีขา control อีกตัวหนึ่งครับ เพราะว่า ผมออกได้2 เดือนมั้งเขาเจ้าออกตัวนี้มานะครับพี่น้อง ก็นี่ครับนี่บรรทายครับนี่คันหนึ่งครับนี่ก็คือ70เนาะ รูปลักษณ์ก็อยู่ประมาณนี้ครับสีมึงกระทัดรัดกว่า93หลายเติบครับพี่น้อง ช่วงนี้รถเกี่ยวกำลังใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ก็คือกันครับ กองก็มาต่างกันครับ กะพี่น้องสนใจติดต่อทางเซลล์ทางหยังเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ให้เนาะเพื่อพี่น้องจะได้ โทรมาสอบถามว่า เพิ่น มีเงื่อนไขแบบใดแน่ในการออกรถบ่ว่าสิเป็นรถเกี่ยวข้าว มีทุกรุ่นทุกขนาดครับ 35ก็มีครับพี่น้องแต่พอดีรถบ่ได้อยู่นี่เนาะ ผู้ใดสิมักแบบน้อยๆเลยก็คือ DC 35เลยเนาะ35สำหรับแบบเฮ็ดนาตัวเจ้าของครับ <laughs> สำหรับผู้ใดมีนาจัก50-60ไร่นี่ผมว่าเป็นตาออกอยู่พี่น้อง บ่ต้องท่ารถเกี่ยวไปเกี่ยวยากครับ เกี่ยวแต่เจ้าของ หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นรถไถมีทุกรุ่นทุกขนาดเนาะครับ สนใจกะเดี๋ยวผมสิลงเบอร์โทรไว้ให้ เพื่อจะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับ ตลอด สำหรับราคานี่ผมว่าทุกศูนย์บ่ต่างกันครับ การตัดสินใจของพี่น้องก็คือ คันสำหรับผมเนาะ การตัดสินใจซื้อรถก็คือ1บริการครับ บริการของเซลล์ของพนักงานที่เพิ่นเป็นแผนกฝ่ายขายเนาะ แล้วก็หลังการขายเป็นแบบใด ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็คือผมแนะนำเลยศูนย์อำเภอวาปีปทุมครับ บริการดีทุกอย่างครับ หลังการขายเขาเจ้าก็ติดตามสอบถาม การ เช็คระยะ ขนาดเพิ่นเป็นฝ่ายขายเพิ่นก็ยังติดตามให้ครับพี่น้อง บริการดีกัน ทุกคนเลยครับ ให้เครดิตเลยให้เลยครับไอ้ศูนย์อำเภอวาปีเฮานี่ ก็อยากให้พี่น้องได้ของดีไปใช้เนาะ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์ให้นำแหน่เด้อครับ กดไลค์กดติดตาม ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ จากช่องรถไถช่วงนี้ก็คือรถไถ กะว่าง่ายๆซะกะได้ขายเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องเขาเจ้าก็ได้ขายอยู่ แต่ คันที่ของผมซื้อไปก็คือตอนนี้จอดครับเพราะว่าบ่มีหม่องไถ เขาเจ้ามีแต่ป่าข้าว <laughs> ฤดูกาลต่อไปก็คือเกี่ยวครับเก็บเกี่ยวปลูกแล้วก็คือเก็บเกี่ยวครับรอการเก็บเกี่ยวก็อยากให้พี่น้องได้ใช้รถดีๆก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ โทรสอบถามเข้ามาตามเบอร์โทรนี่นะครับเดี๋ยวผมสิลงให้เนาะ ก็ได้ทุกรุ่นทุกขนาดครับ ตอนนี้ 62 รถยังบ่ทันได้มาแม่นบ่ครับเสี่ยว
แม่นค่ะ ก็รถมาก็ออกไปเรื่อยๆ
ก็คือตามออเดอร์ครับพี่น้อง รถมันเป็นรถกระแสเนาะ ว่าง่ายๆซะ แต่ผมยังมัก แต่ผมยังออกเนาะ <laughs> หรือว่าผู้ใดสิมัก 57 ก็มีครับ มีทุกรุ่นทุกขนาดครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานครับ สอบถามได้ครับพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดงานเกี่ยวกับแบบใด สิเอารุ่นใด ผมมีคำตอบให้ได้ครับ เพราะว่าผมก็ใช้มาหลายรุ่นแล้ว หลายขนาด มันสิเหมาะแบบใดครับ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สุขสำบายดีกันสุผู้สุคนนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ